ต้องไปใช้อีกนะพี่นะพอพอนะ
พอพอพอ
ครับพอนะ
เราเราพี่น้องกันนะอย่า
พี่น้อง
อย่าอย่า
ก็ถ้าយើងបងប្អូនគ្នាណាកុំកុំបាញ់គ្នាទៀតណា
ល្អល្អល្អ
ណែ
เอาคืออย่างนี้นะ
ครับ
ดูหน้าผมนะ ดูหน้าบองนะ
มือมือ
คนไทยกับกัมพูชาเนี่ย เหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกันไหม
ไทยជាមួយកម្ពុជា
พี่น้องกันนะ
พี่น้อง
อ่าโอเค
ដូចតែ
เพราะฉะนั้นอย่าใช้อาวุธกันเลย
ไม่ต้องใช้อาวุธ
ឥឡូវសួរសួរថាមកដល់ណាហើយ
แม่ผู้การผู้การมายังมามา
นี่ผู้การ
โอ้นี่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 มอยนี่นี่ครับ
พี่น้องไอ้น้อง
ឥឡូវចេះ និយាយគ្នាចេះណា
និយាយគ្នា
หยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นๆมีอะไรเราคุยกัน
ទៅទៅយើងនៅនេះកាលណា
ហើយកាន់កាន់អូ
មកទៅមកដែរតែយើងនៅមួយកន្លែងនេះយើងហើយ
เนาะ เอาทีนี้อ่าผมผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราก็
ครับครับให้ให้มันจบเลยนะพี่นะให้มันจบ
ทีนี้เราก็
ทำเจ้าตะบง
ขอตะมุยตะมุย
យើងយករូប
อันดับอันดับแรกเอาแปลให้ผมหน่อย
ในเฮียนตีมุย
นี่นี่นี่
บอกแม่
ជំហានទីមួយ
ลำดับแรก ให้เราให้เราหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่มีการปะทะ
លំដាប់ទីមួយគឺឲ្យយើងឈប់បាញ់រយៈពេលនេះតម្រង
ល្អល្អល្អ
អូខេมันดีดีดีพี่ครับ
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรา เราถอนกำลังออกก่อน
ថានេះយើងយើងថយកម្លាំងចេញពីត្រេះសិន
បាទបាទ
អូខេ
ថយទាំងសងខាង
ថយថយទាំងសងฝ่ายนะ
ทั้งสองฝ่าย
ครับผมดี
แต่เดี๋ยวผู้บัญชาผมกำลังเดินทางมา
ណែនេះគឺមេបញ្ជាការគិតកំពុងដើរចេញមកបាទកំពុងចេញដំណើរមក
ท่านกำลังเดินทางมาคาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว
អឺជិតនឹងដល់ហើយហើយជិតនឹងដល់ហើយ
เสร็จแล้วก็พอท่านมาก็ผู้บัญชาก็จะคุยกันอีก
ពេលមេបញ្ជាការលើគិតមកទៀតហើយនឹងនិយាយគ្នាម្ដងទៀត
ទៅទៅ
បាទ
ของของท่านเนี่ย ใครมาคุย
ណែមេបញ្ជាការយើងបាទ
ថយថយ
នេះនេះគាត់អឺ
เอง
แกเป็นคนคุยผู้การเนี่ยเป็นผู้การเป็นคนคุย
ឥឡូវចេះខ្ញុំសំណូមពរវិញណាទីមួយ
ខ្ញុំអូច្រើនមានទាំងប្រហែល
ខាងថៃថា
អូ
មានបាញ់គ្នា មុននឹងយើងដោះស្រាយអីគឺកុំឲ្យមានផ្ទុះអាវុធអីសោះ
ถ้าถ้าเราคุยกันไม่ต้องไปใช้อาวุธนะครับนี่นะไม่ต้องไปใช้อาวุธเพราะไม่ไม่ใช้แล้ว
ទីពីរ
ครับ
កម្លាំង
ในคำ
នៅកន្លែងណានៅកន្លែងនោះកុំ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 
เอ่อกำลังก็อยู่ไหนก็อยู่นั่นไป
อืม
นะ
คือใจจริงผมเนี่ย
ครับ
อยากให้ถอนออกเลย ทางนู้นก็ถอนทางนี้ก็ถอน
ណែ បាទ
ไม่ไม่อยากให้มีกำลังในพื้นที่นี้ ผมกลัวมันเกิดอุบัติเหตุเหมือนวันนี้
គាត់ថាចង់ឲ្យយើងចេញពីខាងដែលយើងត្រៀមនេះចេញទៅក្រោយសិនព្រោះមិនគិតមិនចង់ឲ្យមានឧបទ្ទហេតុដែលការកើតឡើងនៅរយៈពេលដែលមិញមិញនេះទៀតណា បាទ
ខាងខាងថៃនៅកន្លែងណាឲ្យធ្វើទៅកន្លែងនោះវិញ
ทางทางไทยทางไทยพอเสนอว่าอยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นไป
ដូចគ្នា
ทางทางนี้
ทางนี้ก็ไปเหมือนกัน
หมายถึงว่าอยู่จุดไหนหมายถึงตรงไหน
ไม่ก็ พี พี ยู เหมือนเดิมตั้งแต่เดิมเดิมมา
ไม่แต่ตอนนี้มันกำลังเรามันใกล้กันผมไม่อยากให้มันอยู่ใกล้กัน
ครับครับពេលនេះ គាត់ មិនចង់ឲ្យកម្លាំងដែលថានៅជិតគ្នាចង់ឲ្យវាទៅឆ្ងាយឆ្ងាយគ្នា
ให้เราลองหน่อย
ដូចគ្នាឲ្យខាង ថៃ ក៏ដក
เหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
หมายถึงว่า
ថៃដក
หมายถึงว่าทางโน้นก็ถอยออก
ครับ
แล้วผมก็ถอยออก
ทางทางนอกข้างนอกก็ถอยចេញគាត់ក៏ថយចេញ
อ่าพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ไม่อยากให้มีกำลังอยู่ไหม
ជួបគ្នា ពីនេះ
คืออย่างนี้ทางนี้มัน
ណែ ភូមិសាស្ត្រនេះក៏កុំឲ្យមានកម្លាំងមកនៅតាមនេះ
เออผมไม่ให้มีทั้งหมด
តាមទេ
ពួក របល់ ជួបគ្នា
เลยตรงนี้ทั้งหมดตรง
ทางทาง
ពួកជួបគ្នា
ศาลาน่ะ
เราก็จะไม่มีอย่าง
នៅកន្លែង ចរចា តិចបាន
ตรงสามแยก
นี้ได้ไหม
មកសិន
น่ะไม่ไม่ต้องมี
เรียนเรียนท่านหน่อยเรียนท่านหน่อยว่าได้ไหม
ចាំតិច
ណែគាត់សុំស្នើប៉ុណ្ណឹងបានអត់បាទ
อ่าถอยกันถอยกัน
ខ្ញុំ ឯកភាពប៉ុន្តែឲ្យខាងថៃថយទៅកន្លែងថៃវិញ
គាត់ថយ ហើយ
អា អា
ខខថៃគាត់ថយ ថយវិញណា
ដូចគ្នា
ខាង
អូ អូខេ
ខាង ថៃក៏
ដូចគ្នា ដូចគ្នា
គាត់
ខាងកម្ពុជាអត់ទៅណាទេថយនៅនៅកន្លែង
ចា
ចាស់ ដដែល
อืม พื้นที่ตรงนี้ก็ ให้มันกลับมาเหมือนเดิมสมัยที่เราไป
ណែ ភូមិសាស្ត្រដែលកន្លែងនេះចង់ឲ្យវាដូចដើមដូច កាលពីមុន
ដូចដើម វិញដូច ដើមវិញ
คือตรงนี้ก็ไม่มีกำลังอย่างนั้นได้ไหมบองผมผมว่าถ้ากำลังถอยออกจากห่างกัน
អ ឺ
ដើម វិញ
เยอะๆ โอกาสที่มันจะลูกน้องเราจะปะทะกันมันจะไม่มี
ថ
ជួបក្នុងដើម មក ចង់ជួប ជួបនៅនោះ ដូចដើម ចូលក្នុងមួយទៀត
ា បើសិនតែ យើងវា មក មក ជប់គ្នាចេះវានឹងមានបញ្ហាដែលថាយល់ច្រឡំគ្នាអាចតែមានការដោះអញបោះ
ត្រូវត្រូវត្រូវ ឲ្យខាងថៃដកថយ
បាទ ថាทางไทยทางผู้การไทยพอในทางผู้การทางนี้ก็ก็สั่งทางทาง
ยินดี